ฉากจุมพิตที่คู่พระนางจาก Descendants of the Sun แสดงความรักต่อกันอย่างดูดดื่ม นอกจากจะเป็นความสามารถที่เข้าถึงบทบาทของซงจุงกิและซงเฮเคียว ฉากรักที่กินใจผู้ชมนี้ ส่วนหนึ่งยังมาจากการถ่ายทอดความรู้สึกอันลึกซึ้งที่ทั้งคู่มีต่อกัน ความเข้าอกเข้าใจที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ซุปเปอร์สตาร์ทั้งสองประกาศแต่งงานอย่างเป็นทางการ เมื่อเช้าวันพุธที่ผ่านมา โดยพิธีวิวาห์จะมีขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้
국내외를 뜨겁게 달군 송혜교, 송중기 커플의 발리 동반 여 행설, 그 전말을 섹션 팩트 사실에
ข่าวการปลูกต้นรักนอกจอของคู่รักที่วงการตั้งฉายาว่าซงซงคูเปิล
직접
ถูกจับตาจากสื่อเกาหลีใต้ตลอดเดือนที่ผ่านมา โดยรายการ Section ที วี ของสถานี เอ็ม บี ซี เดินทางไปถึงบ้านพักในเกาะบาหลี ซึ่งเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่สองนักแสดงแอบมาพบกันเมื่อกลางเดือนที่แล้ว
나타난 송혜교 씨의 영상 입니다.지금
โดยข้อมูลที่ถูกดึงมาจากอินสตาแกรมของดาราสาว พบภาพถ่ายบ้านพักและตารางเดินทางของทั้งคู่ที่เหลื่อมกันพอดี
우연의 일치일까요?
ส่วน Dispatch สื่อจอมแฉแดนโสมก็เปิดเผยภาพเมื่อครั้งที่ทั้งสองแอบนัดพบกันที่กรุงโตเกียวเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา
桥同游。
แหล่งข่าวซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนักแสดงทั้งสองเปิดเผยว่าทั้งคู่เริ่มคบหากันตั้งแต่ก่อนจะมาร่วมงานใน Descendants of the Sun โดยนักแสดงหนุ่มสร้างความแปลกใจต่อทีมงานด้วยการส่งขนมแทนใจไปให้ดาราสาวถึงกองถ่ายโฆษณา โดยระหว่างเล่นละครร่วมกันทั้งคู่มักหาโอกาสไปเดทกันทุกครั้งที่มีการถ่ายทำในต่างประเทศ ก่อนที่จะขอแต่งงานกันเมื่อต้นปีที่ผ่านมา ซึ่งเหตุผลที่ปิดบังความสัมพันธ์จากสื่อ เพราะต้องการเป็นฝ่ายแจ้งข่าวดีกับแฟนคลับด้วยตัวเอง ในแถลงการณ์ต่อแฟนคลับ ดาราหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีบอกว่าการแสดงใน Descendants of the Sun คือสิ่งที่สร้างความสุขให้เขาอย่างมาก นอกจากความรักจากแฟนๆแล้ว เขายังได้รับของขวัญพิเศษเป็นหญิงสาวที่เขาสัญญาว่าจะอยู่ด้วยไปตลอดชีวิต ทั้งสองเข้าใจความบกพร่องของกันและกัน และอยู่เคียงข้างเพื่อฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน ส่วนดาราสาววัย สามสิบห้า ปีเปิดใจต่อแฟนคลับว่า ซงจุงกิเป็นเพื่อนร่วมงานที่ดี เขาเป็นคนจริงใจ สุภาพและเชื่อใจได้ จึงคิดว่าคงเป็นเรื่องดีที่จะฝากอนาคตเอาไว้กับผู้ชายคนนี้ และน่ายินดีอย่างมากที่เขาคิดแบบเดียวกัน ซงจุงกิแจ้งเกิดในวงการแสดงเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ส่วนซงเฮเคียวเป็นนางเอกแถวหน้าของเกาหลีใต้ มีผลงานในซีรีส์ดังทั้ง Full House และ Autumn in My Heart การโคจรมาพบกันใน Descendants of the Sun กลายเป็นปรากฏการณ์วงการจอแก้วของเอเชีย เมื่อซีรีส์ทำเรตติ้งสูงสุดในแดนโสมถึงร้อยละ สามสิบแปดจุดแปด และสร้างความนิยมทั้งในเมืองจีนและหลายชาติในอาเซียน รวมถึงกระแสติดตามอย่างล้นหลามของแฟนละครชาวไทยเมื่อปีที่แล้ว